สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ กับเช้าวันที่สิบหก ตุลาคมครับพี่น้องครับ มาเบิ่งสองสาวเพิ่นกินหญ้าครับ มื้อนี้เพิ่นหมานอีกแล้วครับ ได้หญ้าเต็มห้างครับมื้อนี้ครับมาให้เพิ่นครับ พุ่น ขึ้นสวงละข้าวเดียว มีแต่ตัวเต็มสวงครับ ยกชุดนะครับ สองหมื่นหกพัน ครับ หรือใครต้องการแยกก็ได้ครับ แยกได้ทรงได้ครับพี่น้องครับ หรือจะยกชุดไปเลยก็ได้ครับ งัวส้นปีตัวหนึ่งแล้วก็ปีต้นๆตัวหนึ่งครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้ครับ ยกชุดครับ สองหมื่นหกพัน งัวถือกันดีครับ สีแดงทั้งสองโตครับ ตัวนี้อาจสิบ่มีเขานะครับ อาจสิหัวลุ้นก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ มีทั้งเมา มีทั้งเข้าครับ ไปน้ำกันเลยครับ สองหมื่นหกพัน ครับ ยกชุดครับพี่น้องครับ เป็นชุดนาเลี้ยงอีกหนึ่งชุดครับ อันนี้ก็สิเป็นเอื้อยแล้วครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าอายุปีต้นๆแล้วครับ ตัวนี้ครับ นะครับ หนาดีครับ นาเลี้ยงมาทั้งสองนะครับ เด้อยกชุดเลยพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงไว้ถ้ากินหญ้าตามบริเวณบ้านตามทงไร่ทงนาครับ จักหน่อยก็เกี่ยวเขาแล้วครับ ไผมักสะสมของน้อยครับ อนาคตเพิ่นก็สิใหญ่แล้วครับ ก็สิมีลูกมีเต้าแล้วครับ อนาคตครับ ซื้อไว้แต่ตอนน้อยครับ ถือตัวละหมื่นสามเท่านั้นครับ ถ้าแยกนี่หมื่นสี่นะครับ เด้อ ถ้าแยกตัวละหมื่นสี่ครับ ส่งฟรีสองร้อยโลครับ ยกชุดสองหมื่นหกครับ ถือก็กันไปอีก <laughs> สองพัน ครับพี่น้องครับ ว่าถึงว่ายกชุดไข่กัวครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกได้งัวสองโตครับ ถือตัวละหมื่นสามเท่านั้นครับ ถ้าเอาพร้อมกันสองโตครับ ถ้าผู้ใดอยากแยกครับ ตัวละหมื่นสี่ครับ เลือกเอาเลยครับ มักโปรโมชั่นใด มักราคาใดครับ อันนี้แมงมานะ แมงมาหรือแมงมันนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ มากับหญ้าครับ มากับหญ้า เอาไปแล้ว งัวถือกัน สองตัวนี้ถือกันครับ ปล่อยใส่กันได้เลย คอกเดียวกันได้เลยครับ ปล่อยเสือกเลยครับ พี่น้องครับ บ่ต้องผูกครับ เขาคอกนี่ บ่ส้นกันครับ มี บี หนึ่งกับ บี สี่ ครับ ถ้าแยกตัวละหมื่นสี่ครับ ไปน้ำกันสองหมื่นหกครับ สนใจโทรมาครับพิกัดกะบ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของว่าบ่าวตึงครับเช้านี้ครับ บรรยากาศแดดกำลังออกครับพี่น้องครับแดดกำลังออก กินยาโรซี่แก่ๆครับช่วงเช้าครับยาโรซี่แก่ๆครับ โอ้น่าเลี้ยงแห้งครับ เลี้ยงง่ายครับงัวซ้ำนี่เลี้ยงง่าย พูดนะบุ้ย ใส่กินยาดูดกินยาครับ ได้ทั้งเมาได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับพี่น้องครับ ไปน้ำกันเลย ถ้าพี่น้องบ่มักเมาก็ไปถอดออกครับเก็บไว้ไปใส่งัวน้อยตัวต่อไปก็ได้ครับ เพราะว่าเข้าเพิ่นก็มีอยู่แล้วเด้แต่ละตัวครับ เอานาเลี้ยงครับนาเลี้ยงครับคุณพ่อคุณแม่ครับเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วก็โทรหาบ่าวตึงนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งให้ครับหอดคอกหอดลักเก็บเงินปลายทางครับ บ่ยุ่งยากครับสะดวกสบายครับซื้อซ่องบ่าวตึงครับ เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับ บ่มีโอนมัดจำแม้แต่บาทเดียวครับเพื่อความสบายใจของพี่ของน้องครับ โทรมาเลยบอกซื้อที่อยู่มาเลยครับอย่างชัดเจนแล้วบ่าวตึงจัดส่งให้ครับ เก็บเงินปลายทางครับ พูนะ นาเลี้ยงครับนาเลี้ยง อ้วนไว้ครับงัวน้อยสองตัวนี่อัดหญ้าเข้าสองสามรอบนี่โอ้ตันจื้อลือเลยครับวันนี้ครับ ขนาดบ่ทันฉีดยาได้ครับนี่ครับพี่น้องเอาไปฉีดยาเนี่ยเด้อ พาพยาธิบำรุงไว้เนี่ยเด้อพี่น้องงัวจังสิเหลี่ยมสีใสสีอ้วนไว้ครับ นี่ครับ บี หนึ่งกับ บี สี่ ครับพี่น้องครับรหัสยังติดเข้าอยู่ครับ ยังติดเข้าติดเมาไว้เลยครับ อันขาวๆนั่นปานเพิ่นเนาะครับว่าเป็นหยังครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของเพิ่นครับ มานำตั้งแต่มือเกิดครับปานครับ นาดีครับงัวสองตัวนี่นาดีครับ สีแดงๆบุญนะ นาเลี้ยงอย่างแน่นอนครับหาซ้ำนี้ไปครับพอดีเลี้ยงพอดีเงินครับพี่น้องครับ ใครอยากแยกกับตัวละหมื่นสี่ครับ มีเงินหมื่นสี่ก็ซื้อก็เบาตึงไปทิมไป โดนไปก็สิเป็นสองหมื่นสามหมื่นผุนเด้พี่น้อง โดนไปซื้อบ่ได้นะครับตัวละหมื่นสี่นะครับ เพราะว่างัวก็สิใหญ่ขึ้นนำเรื่อยๆงัวใหญ่ไวครับเลี้ยงไปอีกบ่โดนก็ใหญ่สัตว์โด่งๆขึ้นโลดแล้วครับงัวครับ ควายอาจสิใช้เวลาโดนแน่ครับควายครับอาจสิใหญ่ช้า งัวก็สิใหญ่เร็วกว่าควายครับ พูดนะโอ้ยอุ่นซ้อนเพิ่นกินหญ้าครับ สนใจโทรมาเด้อโทรมาทักมาครับเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับ สะดวกสบายครับทุกมื้อครับนอนอยู่ก็ซื้อได้นั่งอยู่ก็ซื้อได้ครับอยู่เฮียนอยู่ซ่านก็ซื้อได้ครับบ่ต้องไปเลาะให้ยากเสียเวลา จับโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเบิ่งช่องบ่าวตึงปทุมราชครับพี่น้องครับ นี่ครับสะดวกสบายครับทุกมื้อครับ ทันสมัยขนาดเลย พูดนะ เอื่อยกับน้องนะครับขังใส่กันเอื่อยกับน้องเนี่ยนี่ ถือกันดีปานยังครับ แข้งขาดีเบิดครับบ่ทกบ่ถอนครับ เล็บงามหมดทั้งสองตัว สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชก็สิขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม